สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Sci Holiday ค่ะ ในรายการเนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบหายใจของสัตว์ทั้งหลายในไฟลั่มแอนนิลิดานะคะ ซึ่งได้แก่ไส้เดือนดินและแม่เพรียงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงระบบหายใจของไฟลั่มแอนนิลิดาซึ่งก็คือไส้เดือนดินค่ะ คือไส้เดือนดินเนี่ยตัวมันจะกลมๆแบบนี้ จะเป็นทรงกลม เอ้ยไม่ใช่เป็นทรงกระบอกเนี่ยค่ะทำให้ผิวหนังบางส่วนของมันอะสัมผัสกับดิน ก็เลยได้รับออกซิเจนไม่ทั่วถึง มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายของมัน คือมีระบบเลือดขึ้นมาทำให้มันมีเส้นเลือดมาเลี้ยงตืดนี้ เวลาออกซิเจนเข้าไปอ่ะ มันก็จะเข้าไปในเส้นเลือด แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเซลล์ของร่างกายเราได้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการหายใจของมันนะคะ คือชั้นผิวหนังของไส้เดือนดินเนี่ยจะมีต่อมสร้างเมือกชื่อว่า mucous gland มันก็จะสร้างเมือกออกมาคลุมผิวหนังของมันอย่างนี้ เพราะเมือกซึ่งเป็นของเหลวที่ทำให้ผิวหนังมันชื้นเนี่ย มันก็จะละลายเอาออกซิเจนในอากาศอะให้เข้ามาอยู่ในเมือกนี้ แล้วก็แพร่เข้าไปในผิวหนัง พอแพร่เข้าไปตามผิวหนังของมันใต้ผิวหนังเนี่ยจะมีเส้นเลือดเรียงรายเป็นร่างแหเนี่ยค่ะ คือเมื่อออกซิเจนเข้ามาผ่านผิวหนังแพร่เข้ามาผ่านผิวหนังแล้ว มันก็จะเข้าไปในเส้นเลือดจับตัวกับฮีโมโกลบินในเลือด แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ พอเสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างแล้ว ของที่มันได้มาเป็นของเสียก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยตรงนี้ค่ะก็จะออกมาจากเซลล์ แล้วก็เข้าไปสู่เส้นเลือดออกแพร่ออกมาจากผิวหนังเข้าสู่บรรยากาศเหมือนเดิม เหมือนในสมการเนี่ยค่ะ คือจากบรรยากาศมาที่ผิวหนัง ออกซิเจนก็จะแพร่เข้าไปในเลือดไปในเซลล์ พอจบเสร็จสิ้นกระบวนการอะไรเสร็จแล้ว มันก็จะแพร่ออกมาจากเซลล์ไปที่เลือดไปที่ผิวหนัง แล้วก็กลับเข้าสู่บรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ความชื้นของผิวหนังเนี่ยก็มีผลต่อการหายใจด้วยนะคะ ถ้ามีความชื้นน้อยก็จะทำให้ก๊าซแพร่เข้าออกร่างกายของมันเซลล์ผิวหนังมันเนี่ยได้ยากค่ะ แล้ววันนี้เราก็ขอจบการระบบหายใจของไส้เดือนดินไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมาพบกับสิ่งมีชีวิตประเภทที่2ก็คือแม่เพรียงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อไปนี้เราก็จะมาพูดถึงระบบหายใจของแม่เพรียง ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดที่2ของไฟลั่มแอนนิลิดาแล้วนะคะ แม่เพรียงเนี่ยจะมีชื่อหนึ่งเรียกว่าไส้เดือนทะเลค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในทะเลเนาะ <laughs> เป็นป่าชายเลนนะคะ ก็คือแม่เพรียงเนี่ยมันจะหายใจคล้ายๆกับไส้เดือนดินเลยค่ะ แต่มันจะมีอวัยวะอันหนึ่งเนี่ยตรงนี้จะเป็นแถบยื่นออกมายาวๆนะคะ เขาเรียกมันว่าพาราโพเดีย ซึ่งพาราโพเดียเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงเต็มไปหมดเลย มันทำหน้าที่ทางแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยให้มันว่ายน้ำได้ค่ะ ก็คือระบบหายใจมันก็ง่ายๆค่ะ คือ ตรงพาราโพเดียเนี่ยตรงภาพวงออกมาเนี่ยค่ะก็จะมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยง เมื่อออกซิเจนผ่านเข้าไปค่ะ ทางเส้นเลือดแดงก็จะเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามระบบย่อยของมัน แล้วเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการได้คาร์บอนไดออกไซด์มา มันก็จะวนกลับมาตรงนี้แล้วก็ออกไปเหมือนเดิม คล้ายๆกับไส้เดือนดินค่ะ ก็คือออกไปจากเส้นเลือดออกไปจากผิวหนังแล้วเข้าสู่บรรยากาศ แต่มันก็จะใช้พาราโพเดียค่ะ แต่จริงๆแล้วแม่เพรียงเนี่ยก็จะมีบางชนิดนะคะที่จะฝังตัวอยู่ใน รูตามพื้นทราย แล้วก็มีเหงือกยื่นเป็นฝอยออกมาค่ะ แทนพาราโพเดียมันจะใช้เหงือกของมันแทนพาราโพเดียในการหายใจค่ะ แล้วก็ บางชนิดของไส้เดือนดินแม่เพรียงเนี่ยก็จะสามารถหายใจทาง ผิวหนังของมัน วันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับความรู้ที่เรานำเสนอไปในวันนี้นะคะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสคงจะได้พบกันใหม่นะคะ